ทำตู้บ้านให้เสียงดีเหมือนตู้แบรนด์ทำยังไงด้วย Marani MIR Auto EQ Auto EQ เนี่ยพูดง่ายๆก็คือเหมือนเป็นโปรแกรมจูนตู้อัตโนมัตินั่นแหละสำหรับคนที่เออไม่ค่อยมีพื้นฐานทางด้านจูนตู้สักเท่าไหร่เนาะแต่มี Marani MIR พอที่มีอุปกรณ์ ไมค์ อาร์ ที เอ หรือว่า Audio Interface เนี่ยสามารถใช้โปรแกรมจูนตู้แบบนี้ได้เลยนะครับ โดยที่โปรแกรมจูนตู้เนี่ยจะเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของทาง Marani เนาะ โดยเฉพาะรุ่น MIR เนี่ยจะมีติดเครื่องมาเลย แต่สำหรับ MIR ที่เป็นรุ่นล่างๆเนี่ยอาจจะต้องซื้อ license เพิ่ม ซึ่ง license ไม่ได้แพงครับ license ละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะ แต่ได้โปรแกรมเหมือนโปรแกรมจูนตู้ระดับสูงเหมือนพวก FIR Designer เลยอะไรประมาณนั้นเลยเนาะ ราคาเป็นหมื่นอะไรเงี้ยครับ แนวคิดทำตู้บ้านเนี่ยให้เสียงเหมือนตู้แบรนด์เนี่ยไม่ใช่ความคิดที่แบบเวอร์วังอะไรจนเกินไปเนาะหลักการของมันก็คือเนี่ยเราสามารถรู้ได้ใช่ไหมว่าตู้แบรนด์เขาอ่ะมีการตอบสนองความถี่เป็นแบบไหนอ่ะเราวัด สมาร์ท วัดกราฟออกมาแล้ว เรารู้แล้วว่าเอ้ยกราฟของเขาเป็นประมาณนี้เนาะเราก็ทำตู้บ้านของเรานี่แหละ ให้กราฟใกล้เคียงกับตู้นั้นมากที่สุดเสียงก็จะออกมาใกล้เคียงกันมากๆเลยเนาะเริ่มแรกมาดูกันก่อนว่าเราต้องใช้อะไรบ้างครับขั้นแรกสิ่งที่ต้องมีก็คือระบบเสียงที่เราต้องการจะจูนนั่นแหละก็คือลำโพงของเรา power amp ของเรามิ mixer processor อะไรของเราอ่ะมาต่อให้เรียบร้อยนะครับผมอุปกรณ์ที่สองก็คือเป็น Marani MIR นะครับไม่ว่าจะเป็น MIR สองหกศูนย์ เอ สองหกศูนย์ อี หรือว่าพวกอ่า MIR สี่แปดศูนย์ ทั้งหลายแหล่หรือว่าตัวหน้าแดงของ MIR เองก็สามารถทำแบบนี้ได้เนาะสามก็คือ Audio Interface นะครับหรือว่า Sound Card นะอันนี้ผมใช้เป็น Yamaha เอ จี ศูนย์สาม นะครับหรือว่าคนอื่นมีพวก Focusrite Scarlett หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็น Audio Interface ใช้ได้ อันที่สี่ก็คือ MyRTA นะครับ MyRTA เอามาไว้วัดจูนนะครับแล้วก็ห้าก็คือ พี ซี ก็คือคอมพิวเตอร์ของเรานะครับวิธีการนะครับหลังจากต่อระบบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเชื่อมต่อ Marani นะครับก็เปิดตัว Marani ขึ้นมาเราก็ กำหนดก่อนเลยว่าเอ้ย ให้เอาไหนไปที่ลำโพงเสียงไหนเนาะปกติแล้วในการตั้งค่า Marani เนี่ยก็จะเป็นหนึ่ง สองเป็น sub สาม สี่เป็นกลางแหลมอะไรประมาณนี้เนาะเราก็ไปที่ output ที่เราต้องการจะ copy เสียงตู้เลยครับสมมุติว่าผมจะทำ Auto EQ ที่ output สาม เพราะว่าเนี่ย output สาม ผมต่อกับตู้ไลเล่อยู่นะครับอ่ะผมก็เข้าที่ output สาม เมื่อเข้ามาที่ output สาม เรียบร้อยแล้วนะครับให้เราปลด mute ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เลือก output mode ตรงนี้นะครับ output mode ตรงนี้อย่างที่เคยรีวิวไปแล้วใน Marani MIR มันก็จะมีโหมดอยู่ทั้งหมดสี่โหมดเนาะเป็น ตามนี้เลยโดยการเลือกโหมดเนี่ยมันจะสัมพันธ์กับ Auto EQ ด้วยโดย Auto EQ ของ Marani เนี่ยมันสามารถทำได้ทั้งแบบ ไอ ไอ อาร์ Mode หรือว่า เอฟ ไอ อาร์ Mode หรือว่าทำทั้ง ไอ ไอ อาร์ Mode เอฟ ไอ อาร์ Mode เลยก็ได้นะครับอ่าเราก็เลือกให้ตามลักษณะการใช้งานของเรานั่นแหละอ่าปกติแล้วผมก็จะเลือกเป็น ไอ ไอ อาร์ บวก เอฟ ไอ อาร์ บวกสี่ Parametric EQ เนาะเพราะว่าเออสี่ Parametric EQ เนี่ยเผื่อจะมาแก้อะไรนิดๆหน่อยๆแล้วก็ใช้ เอฟ ไอ อาร์ ในการทำให้ตู้เสียงมันเป็นแบบแบบที่เราต้องการแล้วก็ ไอ ไอ อาร์ เนี่ยก็คือเอาไว้ตัด cross ตรงส่วนนี้นะครับผมอ่ะเมื่อตั้งค่าโหมดเรียบร้อยแล้วเข้ามาที่ Auto EQ นะครับ เปิด Auto EQ ขึ้นมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เข้า Auto EQ มาแล้วก็เลือกวิธีการวัดของเราเนาะ อันนี้โหมดก็คือเป็นทำ Speaker Correction ก็คือทำเป็น Preset ลำโพง หรือว่าทำ Room Correction ก็คือปรับ เสียงของลำโพงให้เข้ากับห้องอสถานที่ต่างๆนะเราก็ทำ Speaker Correction เนาะ โดยวิธีการทำ Speaker Correction เนี่ยมันก็จะมีทฤษฎีการวัดหลายแบบเนาะ ไม่ว่าจะเป็นขาตั้ง ground plane หรือว่าเป็นแบบ ground monitor แบบนี้ตามรูปเลย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมแนะนำให้ใช้แบบ ground plane เนาะ ตั้งตู้แบบนี้เลยก็คือตั้งตู้มาก้มหน้าตู้เล็กน้อย แล้วก็ให้ไมค์ระยะห่างจากตู้ประมาณ สาม เมตร แล้วก็เอาไมค์วางบนพื้นนะโดยการวัดเนี่ยแนะนำให้ไปวัด outdoor หรือว่าวัดข้างนอกที่ไม่มีเสียงรบกวน แล้วก็ที่ไม่มีผนังไม่มีการสะท้อนอะไรเนาะให้ไปวัดข้างนอกนะครับ เสร็จแล้วเลื่อนมาที่แถบ ไอ อาร์ นะครับข้างบนนี้นะครับขั้นตอนนี้ก็คือขั้นตอนการวัดตู้นั่นแหละ โปรแกรมนี้จะต้องการข้อมูลของตู้เพื่อไปวิเคราะห์นะครับทำ Auto EQ ให้เรานะครับโดยวิธีการก็มาเซตก่อนว่าเราใช้ sound card ตัวไหนมาเซตตรงนี้เลย ผมใช้ Yamaha Steinberg อยู่ ยู เอส บี เอส ไอ โอ ปึ๊บเลือก Input ว่าไมค์เราต่อที่ Input ไหนครับ อันนี้ผมต่อที่ Input หนึ่งอยู่ แล้วมาเลือก Output Output ที่เราส่งเสียงเข้าไปที่ระบบเสียงที่ลำโพงของเราเนี่ยเป็น Output ไหนอ่ะผมต่อ Output หนึ่งอยู่ ก็เป็นประมาณนี้ เสร็จแล้วให้มาทำการ test ไมค์ครับไมค์ test ตรงนี้ โดยเมื่อเราตั้งตู้ตั้งไมค์เรียบร้อยแล้วตามแบบที่เรา เลือกไว้ก่อนหน้านี้นะ แล้วก็ทำการ ปรับความดังของตู้ก่อนเลยครับ ให้มันดังที่สุดนะครับ ให้มันดังชนะ noise ขึ้นมาให้ได้นะครับ ก็คือให้มันดังมากๆเลยดังที่สุดเท่าที่จะทำได้โดยที่มันยังไม่ขาดเนาะ ดังแบบให้มันชนะพวกเสียงรบกวนขึ้นมานะครับ ผมลองกด start ดู เสร็จปุ๊บเนี่ย ระหว่างที่โปรแกรมทำการ test เนี่ย มันจะมีหลอดตรงนี้ขึ้นมา ให้เราปรับเลเวลของไมค์ให้มัน แตะแตะขีดเหลืองเนี่ยนิดหน่อยแต่ยังไม่ถึงแดงนะครับ ห้ามถึงแดง ให้มันแตะเหลืองแต่ไม่ถึงแดงประมาณนี้นะครับผมลองกด start ดู เมื่อกี้ยังไม่ถึงนะ ผมจะเร่งไมค์ขึ้นมาอีกนิดนึง แล้ว test ใหม่อีกรอบ โอเค ประมาณนี้ได้เลเวลประมาณนี้ครับ เราได้เลเวลที่ต้องการแล้วนะครับ ปล่อยมันไว้อย่างนั้นอย่าไปปรับแต่งอะไรมันนะ มาที่ measure ครับ ก็คือการวัดเสียงของเราเลย โดยก่อนที่เราจะกด start เนี่ย ให้เรามั่นใจจริงๆว่าบริเวณโดยรอบไม่มีเสียงรบกวนแล้วนะครับ แล้วเราก็กด start ได้เลย โอเค หลังจากวัดกราฟออกมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราแนะแนะนำนะครับ ให้เราทำการเซฟกราฟนั้นไว้นะครับ โดยการกดที่รูป Export ไอ อาร์ ตรงนี้นะครับ ตั้งชื่อไว้เลย เรา speaker ปึ๊บอ่ะ หลังจากวัดตู้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไปที่ขั้นตอนต่อไปก็คือ AUTO EQ เดี๋ยวเราจะทำการตั้งค่าโปรแกรมให้มันคำนวณตู้อัตโนมัติกันนะครับ คำนวณค่าพวกพารามิเตอร์ต่างๆนะครับ เริ่มกันที่หน้าต่างแรกเลยตรงนี้ครับ Device Info ก็คือเป็นข้อมูลว่า เอ้ย เราทำตัว AUTO EQ เนี่ยที่ Channel ไหน ทำ อี คิว แบบ ไอ ไอ อาร์ เนี่ยได้กี่ก้านทำ อี คิว แบบ เอฟ ไอ อาร์ เนี่ยได้กี่แท็บนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลตรงนี้ให้เราตรวจสอบนะ ตรงนี้นะครับ ไอ อาร์ Window นะครับ จะสัมพันธ์กับกราฟทางด้านขวาตรงนี้นะครับ ซึ่งเรื่องของ ไอ อาร์ ซึ่งเรื่องของ ไอ อาร์ Window เนี่ยจะค่อนข้างที่จะลึกซึ้งนิดนึง แต่ผมจะอธิบายคร่าวๆให้เข้าใจง่ายๆแล้วกันนะครับ มาดูที่กราฟตรงนี้ด้านขวาเนี่ย ที่จริงเสียงของเรามันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปเนาะ มันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาแล้วมันก็ผ่านไป เราไม่มีทางที่เราจะแบบดูภาพรวมของเสียงได้โดยการฟังอย่างเดียวเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่โปรแกรมเขาทำการวิเคราะห์เนี่ยเขาก็จะเอ้ยเหมือนถ่ายรูปเสียงเป็นช็อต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 แล้วก็เอามาวิเคราะห์เป็นทีละ step ทีละ step ทีละ step ประมาณนี้อ่ะโดยที่กราฟเนี่ยแนวตั้งเนี่ยก็คือความดังนะครับ แนวนอนเนี่ยก็คือเวลาอ่ะจะสังเกตว่ามันจะมีเสียงที่เราสนใจเนี่ยอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นส่วนที่ความดังมันสูงๆเนี่ยถ้าเกิดเปรียบเทียบกับการถ่ายภาพหรือว่าถ่ายวิดีโอเนี่ยอันนี้ก็คือวิดีโอทั้งหมดตั้งแต่เริ่มจนจบของเรา และในวิดีโอนั้นน่ะมันก็จะมีช็อตที่เราไม่ต้องการเนาะก็คือเป็นพวกเสียงรบกวนเสียงสะท้อนหรือว่าเสียงอะไรต่างๆ เราต้องการ capture แค่เสียงของลำโพงจริงๆนะครับ เราก็ต้องเลื่อน Windows เนี่ยมาให้มันตรงสิ่งที่เราต้องการที่สุดโดยที่เราสามารถดูได้ว่า เอ้ย ตรงไหนมันเป็นเสียงสะท้อนนะครับ ก็เห็นไหมว่าเออเนี่ยลงมาตรงเนี้ยมันโด่ขึ้นมาอันแรกเนี่ยแสดงว่าเป็นเสียงที่มันสะท้อนจากผนังแล้วค่อยมาเข้าไมค์ของเรา เราก็อาจจะไม่ไม่เอาถึงนี่ เพราะว่ามันจะมีการสะท้อนรวมเข้ามาด้วย แล้วก็เอาแค่นี้ หรือว่าถ้าเกิดใครงงไม่รู้ว่าจะปรับยังไงนะครับ กดตรงนี้เลย Auto Window นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะทำการคำนวณค่าให้คร่าวๆนะครับ โดยกราฟทางขวาเนี่ยแต่ละสีมันก็จะมีความหมายของมันเนาะ โดยที่เราสามารถดูได้ทางขวาบนนี้เลยว่าสีอะไรคืออะไรกันแน่อ่ะเริ่มมาดูทีละอันกันเลยดีกว่า สีน้ำเงินคือ ไอ อาร์ นะครับ ก็คือข้อมูลทั้งหมดที่เรา capture มาก็คือเป็น Impulse Impulse Response ทั้งหมดเลย สีส้มนะครับคือ ไอ อาร์ ซี ก็คือ ไอ อาร์ Cut Window ก็คือเราจะสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาข้อมูลแค่บางช่วงช่วงไหนบ้างอะไรอย่างนี้ เราสามารถเลือกปรับได้เลยเลื่อนตรงนี้นะครับ แล้วก็สีชมพูก็คือ ไอ อาร์ ที่ Windows มัน cut แล้วนะครับ ก็คือเอาแค่ข้อมูลช่วงนี้นะ มาคำนวณนะครับ สีฟ้าตรงนี้นะครับ ไอ อาร์ cut equalize ก็คือ ไอ อาร์ impulse response เนี่ยหลังจากที่เราทำการ equalize แล้วก็คือทำการ อี คิว แล้วเรียบร้อย แล้วก็สีแดงเนี่ยก็คือ ไอ อาร์ ที่ Auto EQ มันทำนะครับ ต่อไปมาดูที่หน้าต่าง Smoothing นะครับ Smoothing พูดง่ายๆ ก็คือการเบลอกราฟนั่นแหละ ถามว่าทำไมต้องเบลอกราฟนะครับ ปกติถ้าเกิดเปรียบเทียบกับการถ่ายภาพเนี่ย ถ้าเกิดเราถ่ายภาพแบบชัดเป๊ะชัดหมดทุกอย่างเลยเนี่ย ภาพไม่มีการเบลอไม่มีการอะไรเลยเนี่ย มันก็จะดูมีความธรรมชาติน้อยใช่ไหม ถ้าเกิดเราบังคับให้ตู้ลำโพงคำนวณแบบไม่ได้ smooth เลยเนี่ย มันก็จะมีความสดจริงๆแหละ มันก็มีความแบบแม่นเป๊ะๆจริงๆแหละ แต่มันก็จะขาดความเป็นธรรมชาติไปเนาะ บางครั้งเราไปบังคับลำโพงมากเกินไปอะไรแบบนี้ อันนี้ก็คือเราสามารถ smooth กราฟให้มันดูแบบเรียบลื่นขึ้นได้ ไม่ต้องทำให้มันละเอียดมากนะครับ ก็ลองดูว่ากราฟเวลา smooth แล้วมันจะเป็นไง เราสามารถเลือกได้ว่าเฮ้ยจะเริ่ม smooth ตั้งแต่ความถี่ไหนถึงความถี่ไหนนะครับปึ๊บสมมุติว่าผม smooth มาหนึ่ง octave โดยการ smooth เนี่ยก็จะมีผลต่อกราฟทางขวานะครับ เรามาดูกันว่าไอ้สีแต่ละสีของกราฟทางขวาเนี่ยจะมีอะไรบ้างครับ มาดูที่กราฟตรง magnitude เนี่ยครับก็คือความดังต่อความถี่นะครับ อย่างแรกที่เราต้องดูเลยก็คือ ไอ อาร์ เหมือนเดิมนะครับ ไอ อาร์ ก็คือข้อมูลที่เรา capture มาทั้งหมดนะครับ ว่าเอ้ยตู้เราตอบสนองเป็นยังไงแบบแบบเปิด Windows แบบเต็มที่เลยนะครับ แบบเริ่มวิเคราะห์ตั้งแต่เริ่ม capture ยันจบ capture เลยนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลดิบของเรานั่นเองนะครับ เสร็จปุ๊บจะมีกราฟสีชมพูตรงนี้ครับ ก็คือ ไอ อาร์ cut ไอ อาร์ ซี นั่นแหละ ไอ อาร์ ซี นั่นคือ ไอ อาร์ ที่เราทำตั้ง Windows Type แล้วนะครับ เรากรอง noise กรองอะไรออกไปแล้วกรองไอ้พวกส่วนของข้อมูลที่เราไม่ต้องการที่มาวิเคราะห์นะครับ เรากรองออกไปมันก็จะเหลือประมาณนี้นะครับ แล้วก็มันจะมี ไอ อาร์ ซี เอส ตรงนี้ครับ ไอ อาร์ cut smooth ไอ อาร์ cut smooth เนี่ยมันคือข้อมูลที่ผ่านการ cut window แล้ว แล้วก็ออกมาผ่านการ smooth แล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองปรับเป็น off อ่ะเป็น off มันก็จะทับกับเส้น ไอ อาร์ ซี ธรรมดาเลยนะครับ ไม่ได้มีการ smooth แต่ถ้าเกิดมีการ smooth ปุ๊บ นี่เห็นไหม ข้อมูลก็จะมีความหยาบมากขึ้นนะครับ แต่ก็ดูง่ายมากขึ้นนะ ถ้าเกิดเทียบกับกราฟที่มันเป็นสีชมพู ปกติผมก็จะ smooth ไว้เล็กน้อยนะครับ โดยที่หลักการของ smooth เนี่ยก็คือทำการเบลอให้ข้อมูลเนี่ยคงความรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างสูงอยู่ อ่าหนึ่งส่วนหก octave แล้วกัน ประมาณนี้ มันก็ยังมีรายละเอียดอยู่ แต่ไม่ละเอียดเท่าเส้นสีชมพูที่อยู่ข้างหลังมันเนาะ ไอ้พวกยึกยึกยักยักเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราก็จะไม่เอามาคิดนะครับ หลังจาก smooth เสร็จแล้วนะครับ ก็มาถึงที่หน้าต่างของ target mode นะครับ target เนี่ยมันคือเป้าหมายว่าจะให้ตู้ลำโพงเราเป็นแบบไหน ไอแนวคิดที่เราบอกไปตอนแรกนะครับ ที่เราสามารถก๊อปตู้นะครับให้ตู้บ้านเนี่ยเสียงเหมือนตู้แบรนด์ได้ก็คือ target mode นี่แหละ โดยกราฟของ target นะครับจะมาโชว์อยู่ตรงนี้นี่เป็นกราฟสีเขียวตรงนี้นะครับ ลองเอาขึ้นมาปึ๊บ ถ้าเราตั้ง target ไว้ให้มันแฟดเลยเป็นเส้นอย่างนี้ลำโพงที่ลำโพงที่เราได้ออกมาเนี่ยมันก็จะตามเส้นนี้เลยครับ มันจะทำให้ใกล้เคียงกับเส้นสีเขียวมากที่สุดอัลกอริทึมมันก็จะคิดให้เนาะแต่บางทีเนี่ยลำโพงแรเล่มันไม่ต้องการ target ที่มันเป็นแฟลตหรอกที่จริงมันจะต้องแบบ low shelf high shelf นิดนึงอะไรประมาณนี้อ่ะอันนี้ผมลองใส่ target ดูอ่ะผมอยากให้ตู้ลำโพงผมเป็นประมาณนี้อ่ะเหมือนกราฟของไลเล่ก็ high shelf ขึ้นไปหน่อยแล้วก็ boost ตรงช่วง mid low ขึ้นมานิดนึงประมาณนี้นะครับ นอกจากตั้งกราฟ target ได้แล้วครับ เรายังทำเลเวลได้ด้วยว่าเฮ้ยหลังจาก EQ แล้วเนี่ยให้เลเวลมัน drop ลงหรือว่า atten ลงเนี่ยประมาณสักกี่ dB อะไรเงี้ยอืมผมก็จะตั้งไว้สักประมาณ สองจุดห้า dB เราดูได้ว่าเอ้ยจากเส้นศูนย์เนี่ยมัน boost บ้าง cut บ้างอะไรเงี้ยก็ให้มันพอดีพอดีกึ่งกลางกึ่งกลางเนาะโดยถ้าเกิดอยากจะเลียนแบบตู้ไหนเนี่ยก็ให้เราเอาค่า EQ เนี่ยมากรอกตรงนี้ได้เลยไอ้ตรง preset เนี่ยตรงนี้ก็คือเป็น high shelf นะครับเริ่มตั้งแต่ สองพัน จนถึง หมื่นห้าพัน ค่อยๆ shelf ขึ้นไปประมาณนี้นะครับแล้วก็ใส่ EQ ตรง สองร้อยห้าสิบ ขึ้นไปหน่อยนี่ประมาณตรงนี้ก็ใครอยากได้ตู้แบบแรเล่ก็ลองเอา target แบบนี้ไปใช้ดูเนาะหรือว่าถ้าเกิดในอนาคตเนี่ยผมอาจจะทำ target ที่มันแตกต่างกันออกมาเพื่อที่จะให้ลำโพงแต่ละใบเนี่ยมันมีความแตกต่างกันเนาะเดี๋ยวในอนาคตผมอาจจะแจกรอติดตามทางหน้าเพจได้นะครับเมื่อตั้ง target ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาที่ Auto EQ เลยนะครับ Auto EQ เนี่ยมันก็คือการตั้งค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ที่จะให้พวก EQ เนี่ยมันทำงานยังไงเนาะมาดูที่ สาม ปุ่มข้างบนนี้กันก่อนนะครับ มันก็จะมีให้เลือกว่าเราจะทำ EQ แบบ FIR นะครับ หรือว่าทำ EQ แบบ IIR หรือว่าทำ EQ ทั้ง FIR และ IIR ร่วมกันนะครับ ก็ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองดูแบบ FIR บวก IIR ร่วมกันเลยแล้วกันนะครับ มาที่บรรทัดที่สองครับ ตรงนี้ก็คือ magnitude หรือว่า phase มันก็จะมีให้ติ๊ก สอง อันนะครับ ก็คือ magnitude หรือว่า phase กล่องที่ติ๊กตรงนี้หมายความว่าเราจะทำ Auto EQ แค่ magnitude ก็คือแค่แบบให้เสียงมันเหมือน หรือว่าทำให้ phase มันราบเรียบด้วยนะครับอ่านี้เราก็สามารถเลือกได้ สังเกตว่าถ้าเกิดผมไม่ติ๊ก phase เนี่ย phase มันก็จะยังยึกยึกยืออยู่อย่างนี้เนาะแต่ถ้าเกิดผมติ๊ก phase ปุ๊บเนี่ย phase มันจะค่อนข้างที่จะแบบเออเรียบนิ่งกริบเลยเป็นจุดเด่นลักษณะเด่นของ FIR เลยนะครับอ่ะผมทำทั้ง magnitude ทั้ง phase เลยแล้วกันนะครับ มาตรงตั้งค่าถัดไปนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าของ magnitude ทั้งหมดนะครับ max boost เนี่ยก็คือจะให้ตัว EQ มันจัดการ boost สูงสุด หรือว่า cut ต่ำสุดเนี่ยได้กี่ dB นะครับ ปกติเขาจะตั้งไว้ประมาณ ยี่สิบ dB แต่ถ้าเกิดมัน boost มัน cut มากเกินไปเนี่ยเราสามารถลดลดถอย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 มันลงมาได้นะครับ เพื่อที่จะให้ EQ เนี่ยมันไม่ได้บังคับตู้เรามากเกินไปเนาะไม่ได้ boost มากจนเกินไปอะไรประมาณนี้ โดยในการตั้งค่าส่วนนี้เนี่ยผมแนะนำให้มาดูทางด้านขวานะครับให้เปิด ไอ อาร์ ซี เอส Equalize ไว้ครับ อันนี้ไอ้กราฟ ไอ อาร์ ซี เอส Equalize เนี่ยมันคือมันก็คือ Impulse Response ที่ผ่านการ cut แล้ว แล้วก็ smooth แล้วแล้วก็ EQ แล้วนะครับอ่านี่ก็คือผลลัพธ์ของเราว่าตู้เรามันจะเป็นยังไงนั่นแหละ จะสังเกตว่าณตอนนี้เนี่ยตู้เรามันยัง ตู้เราอ่ะมันยังไม่เป็นตามกราฟสีเขียวที่เราตั้งไว้เลยเนาะนั่นเป็นเพราะเนี่ยเรายังไม่ได้ไปเซตว่าจะให้มันทำ อี คิว ตั้งแต่ความถี่ไหนจนถึงความถี่ไหนนะครับเรามาดูตรงนี้ min frequency เนี่ยคือความถี่เริ่มต้นที่จะให้ อี คิว ทำงานนะครับผมก็จะตั้งไว้สักประมาณ หนึ่งร้อย เฮิร์ตซ์เพราะว่าผมจะตัด cross ที่ หนึ่งร้อย เฮิร์ตซ์เนาะเสร็จปุ๊บ max frequency เนี่ยก็คือความถี่สูงสุดที่จะให้ อี คิว เราทำงานนะปกติก็จะอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน หมื่นหกพัน อะไรประมาณนี้อาจจะไม่ถึง สองหมื่น ดีเนาะเพราะว่าตู้บางตู้เนี่ยอาจจะตอบสนองไม่ถึง สองหมื่น เวลาที่เราไปทำ สองหมื่น เนี่ยมันก็จะ boost ย่านที่มันตอบสนองไม่ได้ทำให้ดอกลำโพงมันอาจจะขาดได้อะไรประมาณนี้เนาะหรือว่าถ้าเกิดใครไม่มั่นใจว่าจะตั้ง range ที่ประมาณไหนดีลองกด auto range ตรงนี้ครับเดี๋ยวเขาก็จะคิดให้เองว่าเอ้ย range ไหนที่ควรทำหรือว่าไม่ควรทำอะไรประมาณนี้แต่ปกติแล้วผมอยากที่จะตั้งเองมากกว่าเพราะว่าเวลาตั้ง auto แล้วเนี่ยมันจะไม่ทำย่านความถี่ต่ำๆให้เนาะโอเคเสร็จแล้วมาถึงตรงนี้ครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีช่องให้กรอกอยู่สามอันในส่วนของตรงนี้มีประโยชน์มากสำหรับบางตู้ที่มันมีปัญหานะครับอย่างเช่นตู้นี้เนี่ยมาดูตรงย่าน high นะครับย่าน high เดิมของตู้นะครับก็คือกราฟที่อยู่ข้างหลังเนี่ยมันมีการ cancel กันตรงนี้นะครับถ้าเกิด cancel เยอะขนาดนี้ไม่ว่าจะ boost ขึ้นมาเท่าไหร่มันก็ boost ไม่ขึ้นหรอกถ้าเกิดเราไปฝืน boost เนี่ยดอกอาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับเราก็ให้ทำการยกเลิกไม่ให้ Auto อี คิว ทำ อี คิว ในส่วนนี้นะครับโดยการกดโชว์ตรงนี้อ่ะเสร็จแล้วเนี่ยให้ลากนี่ครับไอจุดตรงเนี้ยมาที่ความถี่ที่เราไม่ต้องการให้ อี คิว มันทำโดยที่เราสามารถปรับความกว้างความแคบของมันได้ด้วยนะครับอันนี้สักหนึ่งส่วนสอง หนึ่ง octave ไปเลยหนึ่งส่วนสอง octave แล้วกันหนึ่ง octave กว้างไปโอเคประมาณนี้นะครับก็ความถี่ตรงนี้ก็จะไม่ถูก boost ขึ้นมาแล้วนะครับผมหรือว่าถ้าเกิดมีความถี่ตรงไหนตรงอื่นอีกนะครับเราก็สามารถ add เพิ่มขึ้นมาได้นะครับประมาณนี้อ่าต่อไปมาที่ fade นะครับอันนี้ก็คือการตั้งค่าของ fade ว่าจะให้ fade มันจัดการเริ่มที่ความถี่ไหนไปจนถึงความถี่ไหนนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยการจัดการ fade เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะกินทรัพยากรมากถ้าเกิดเราทำ fade ให้มาถึงความถี่ต่ำๆเลยเนี่ยมันจะมีผลต่อ magnitude ด้วยในบางครั้งนะครับเราก็ให้มันจัดการ fade แค่เท่าที่มันคำนวณให้นั่นแหละก็กด auto range ไปกันเลยก็ได้นะครับมาถึงในส่วนของ เอฟ ไอ อาร์ นะครับ เอฟ ไอ อาร์ ก็คือการตั้งค่าทรัพยากรต่างๆของ เอฟ ไอ อาร์ นั่นเองว่าเราจะใช้ tap เท่าไหร่นะครับตัวนี้สามารถตั้ง tap ได้สูงสุดถึง ห้าหนึ่งสอง ก็จัดไป ห้าหนึ่งสอง เต็มๆเลยก็ได้แล้วก็ minimum fade ตรงนี้เนี่ยมันเป็นฟังก์ชันสำหรับเวลาที่เราไม่ให้ Auto อี คิว เนี่ยมันจัดการเรื่อง fade เนาะสมมุติว่าผมติ๊กคำว่า fade ออกไปปึ้งตรง minimum fade เนี่ยมันสามารถติ๊กได้นะครับเวลาที่เราติ๊ก minimum fade เนี่ยมันคือการที่ให้ เอฟ ไอ อาร์ จัดการ fade แบบไม่เยอะเท่า linear fade นะครับคือ fade ถ้าเกิดเลือก fade ที่เป็น linear เลยเนี่ย fade มันจะเรียบตรงเลยเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเราเลือก fade เป็น minimum เนี่ย fade เนี่ยมันจะมีความค่อนข้างราบเรียบขึ้นมาบ้างครับแต่ เราจะไม่เสีย latency ไปในการทำ จัดการเรื่อง phase เลยนะครับ อันนี้ก็เป็น latency ศูนย์ millisec ไปเลย หรือว่าถ้าเกิดเราจะทำ linear phase มันก็จะเสีย latency ขึ้นไปเล็กน้อยนะครับ อันนี้ผมอยากจะให้มันจัดการ phase เป็นแบบเป็นแบบ phase ราบเรียบเลยอ่ะผมติ๊ก phase ข้างบน เสร็จปุ๊บเราสามารถจัดการ latency ได้ว่าจะให้ตัว FIR เนี่ยมี latency มากเท่าไหร่ ซึ่งยิ่ง latency เยอะมันก็ยิ่งมีเวลาจัดการได้เยอะนะครับ แต่มันเสียงมันก็จะช้าไปด้วยนะครับ ปกติก็ตั้งไว้ไม่เกิน ห้า นั่นแหละ หรือว่าถ้าเกิดอยากจะให้มันน้อยที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วก็เสียงดีที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ กด auto latency เลยครับ เขาก็จะคิดให้เองว่า เอ้ย latency ประมาณนี้แหละเหมาะแล้วนะครับ ข้างล่างเนี้ย minimize minimize latency เนี่ยก็คือเลือก latency ที่ต่ำที่สุดนะครับ แล้วก็ minimize error เนี่ยก็คือทำให้ความ error มันน้อยที่สุด อ่า เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะให้มันจัดการแบบ latency แบบต่ำๆเลย หรือว่าแบบ error แบบน้อยๆเลยอะไรประมาณนี้ หรือจะเลือกทั้ง สอง อย่างเลยก็ได้นะครับ ต่อไปในส่วนของ ไอ อาร์ นะครับ ไอ อาร์ เนี่ยมันคือ parametric EQ ในตัวของ output นี่แหละ ในตัวของ channel ที่เรากำลังทำนี่แหละ โดยมันก็ขึ้นอยู่กับโหมดที่เราเลือกตอนแรกใช่ไหมตอนแรกผมเลือกเป็น ไอ ไอ อาร์ บวก FIR บวก สี่ parametric EQ เพราะฉะนั้น ไอ อาร์ ตรงเนี้ยผมก็จะสามารถใส่ได้มากที่สุด สี่ ตัวนะครับ แต่เราจะไม่ใส่ทั้งหมด สี่ ตัวเลยก็ได้นะครับ เราจะใส่แค่ สอง ตัวก็ได้นะครับอ่าประมาณนี้ โดยค่าที่เขาคิดมาให้เขาก็จะคำนวณมาให้แล้วล่ะว่าเฮ้ยมันควรที่จะใส่ฟิลเตอร์แบบ ไอ ไอ อาร์ ตรงไหนบ้างครับอ่าผมจะใส่ประมาณ สอง ตัวแล้วกันเพราะเก็บอีก สอง ตัวไว้แก้ปัญหาอื่นๆเนาะ Reset unused filter เนี่ยก็คือมันจะมีฟิลเตอร์ที่เหลืออยู่ที่เราไม่ได้ใช้ใช่ไหมจะให้มัน reset เป็นค่าเริ่มต้นไหมนะครับก็กดติ๊กไว้ก็ได้นะครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือ post EQ นะครับก็คือเป็น EQ ที่เราจะใส่เข้าไปในขั้นตอน auto นี่แหละว่าเราจะใส่ EQ อะไรเพิ่มไหมนะครับสมมุติว่าถ้าเกิดเราไปฟังแล้วแบบเอ้ยเสียงไม่ค่อยดีเลยอยากจะเพิ่มแบบย่านกลางขึ้นมานิดนึงแล้วก็มาใส่ EQ เพิ่มภายหลังตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็คือการทำโทนนิ่งของอาการ Auto EQ นั่นแหละ หลังจากที่เราปรับเรียบร้อยแล้วเราก็มาตรวจเช็คว่าเอ้ย กราฟของเราเนี่ยมันเป็นไปยังไงบ้าง มันโอเคดีไหมนะครับ อันนี้กราฟสีม่วงคือสิ่งที่ตู้เราจะเป็นนะครับ กราฟสีเขียวก็คือสิ่งที่เราตั้งไว้ตอนแรก target ที่เราอยากจะให้ตู้เป็นนะครับผม แล้วก็กราฟสีเหลืองเนี่ยก็คือสิ่งที่ตู้เป็นก่อนหน้านะครับ กราฟสีเหลืองกับสีม่วงตรงนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดใครอยากจะมาดูสิ่งที่ EQ มันทำนะครับ เราก็มากดกราฟสีแดงตรงนี้ขึ้นมาได้ อ่า นี้ AEQ ก็คือสิ่งที่ EQ มันทำนะครับที่มีผลต่อตู้นะครับ แล้วก็กราฟอื่นๆ อ่า post EQ นะครับ ก็คือสิ่งที่ post EQ ทำซึ่งตอนนี้ post EQ ผมยังไม่ได้ตั้งอะไร มันก็เลยเป็น flat อยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็กราฟสีส้มตรงนี้นะครับ ก็คือสิ่งที่เป็นผลลัพธ์ของ post EQ แล้วก็ auto EQ ที่มันทำด้วยนะครับ สิ่งที่เป็นผลลัพธ์ของ post EQ แล้วก็ target ที่เราตั้งไว้ด้วยนะครับ ก็คือเอา target EQ มาบวกกับ post EQ มันจะได้กราฟประมาณไหนนะครับ ก็เป็นกราฟสีส้มตรงนี้เลย แล้วก็กราฟสีฟ้าตรงนี้นะครับ ไอ อาร์ cut window แล้วก็ equalize ก็คือเป็นกราฟ ไอ อาร์ cut window ที่ไม่ได้ผ่านการ smooth นะ แล้วก็ผ่านการ EQ แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะหลังจากตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ให้มาที่หน้า listen ครับ ก็คือเป็นขั้นตอนการฟังเสียงแล้วล่ะว่าเสียงที่เรา ได้มามันเป็นยังไงนะครับให้เราทำการกด Store นะครับที่เราปรับมาเมื่อกี้
For all the times you stood by me, for all the truth that you made me see, for all the joy you
อันนี้คือเสียงหลังจากที่เราทำการ อี คิว แล้วเรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิด
brought to my life.
เราอยากถ้าเกิดเราอยากจะลองเช็คว่าก่อนทำกับหลังทำเสียงเป็นยังไงนะครับ ให้เรามากดตรงนี้ครับ enable F A R I R เนี่ยทิ้ง
For all the love I will do, I'll be forever thankful, baby.
อันนี้คือเสียงก่อนทำ นะครับ
You're the one who held me up,
เปิด เปิดฟิลเตอร์ที่เราทำขึ้นมา
never let me fall. You're the one who saw.
เสียงดีเลยนะครับ เสียงค่อนข้างที่จะเออโอเคเลยออกมาค่อนข้างแฟดเลย หรือว่าถ้าเกิดเราจะ recheck นะครับ อยากจะ recheck ว่าเอ้ยกราฟของเราเนี่ยที่ได้มาเนี่ยมันเป็นอย่างที่โปรแกรมคำนวณออกมาหรือเปล่านะครับ ให้เรากด verify ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเขาจะทำการวัดอีกครั้ง ทางกราฟด้านซ้ายนะครับ มันก็จะขึ้นว่าตัวสีแดงเนี่ยคือกราฟหลังทำนะครับ แล้วก็ตัวสีชมพูเนี่ยคือกราฟก่อนทำจะสังเกตว่าก่อนทำกับหลังทำเป็นประมาณนี้นะครับผม แล้วดูซิว่าที่โปรแกรมคำนวณมามันตรงกับที่เราทำไหมอ่า ก็คือค่อนข้างตรงนะครับ ต่างกันแค่เลเวล เมื่อกี้ผมไปปรับเลเวลมันก็เลยดูไม่เท่ากันนะ แต่ประมาณนี้นะครับ ผลลัพธ์ที่ออกมากับสิ่งที่โปรแกรมคำนวณเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกันมากนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเออตู้เราออกมาทำสำเร็จแล้วล่ะ เป็นประมาณนี้นะครับ และหลังจากที่เราพอใจแล้วนะครับ เราก็สามารถเซฟเอาไว้ได้นะครับ เรากด rename ตรงนี้เลยปุ๊บ แล้วก็ตั้งชื่อเมื่อกี้อ่าเป็น ถ้าเกิดเราฟังแล้วเฮ้ยอยากจะกลับไปแก้ อี คิว นิดหน่อยนะครับ อยากจะเพิ่ม สองร้อย เฮิร์ตซ์ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็ไปที่ post อี คิว ตรงนี้ครับ ใส่ความถี่ไปที่เราต้องการ อี คิว สองร้อย ค่า gain ขึ้นมาสักสักสอง Q สักสักหนึ่งแล้วกัน Q กว้างๆหน่อยอ่ะประมาณนี้อ่ะผมใส่ อี คิว เพิ่มไปนะครับ มาที่หน้า listen เสร็จปุ๊บ กด store ปาบ
So the best what was
หนาขึ้นลองเทียบกับอันแรกนะครับ เรามาเทียบกับอันแรก
lifted me up when I couldn't reach.
ได้
You gave me faith 'cause you believe
กดตรง Riley Target นี้ กด store
I'm everything I am
อันนี้คืออันแรกที่เราทำ
'cause you loved me.
อันนี้คืออันที่สองที่เราทำอ่า ประมาณนี้ก็มีความหนาขึ้นมานะครับ หรือว่าใครอยากจะย้อนกลับเข้าไปปรับอะไรนะครับ ก็สามารถปรับได้เลยครับในนี้ ไม่ว่าเราจะเป็นแก้ target ไม่ว่าจะเป็นเพิ่ม อี คิว นะครับ เรากลับไปแก้ให้จนพอใจเลยนะครับ แล้วเราก็เอามาฟังเทียบเนี่ย save เป็น preset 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 ตรงเนี้ยแล้วมาฟังเทียบที่เทียบกันว่าชอบอันไหนมากที่สุดนะครับ เสร็จแล้วก็ให้กด store เข้าไปนะครับ สมมุติว่าเออผมชอบอันนี้แหละกด store เข้าไปนะครับ ตัว อี คิว มันก็จะ apply เข้าไปในนี้โดยอัตโนมัตินะครับ โดยที่เราสามารถเหลือ สอง ก้านอ่ะเอาไว้ทำ อี คิว แก้อะไรบางอย่างได้ที่เราอยากจะ custom อี คิว ขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับ และนี่ก็คือวิธีการทำ Auto EQ ทั้งหมดนะครับ ค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดลองฝึกทำฝึกฝนทำนะครับ ลองทำความเข้าใจกับมันเนี่ย ก็สามารถทำได้ไม่ยากเลย และถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถทักมาหาผมได้เลยนะครับ ทักมาที่ทางเพจ Facebook ของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะตอบคำถาม แล้วก็ก่อนจากกันนะครับมีทิปเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการทำสำหรับตู้ที่มี network ในตัว หรือว่าตู้ที่มันเป็น สอง ทางมี network แบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้ไลเล่หรือว่าตู้ point source เนี่ยก็ใช้วิธีประมาณนี้เลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดเป็นตู้ สาม ทางที่จะต้องตัด cross ที่ output อีกนะครับ ผมแนะนำให้ทำ Auto EQ ที่ Input แทนครับ จากที่เรามาทำที่ Channel สาม เนี่ย เราก็มาทำที่ in A in B แทนนะครับผม แล้วก็เลือกโหมดของตัว Output เนี่ยให้เป็น MIR บวก Parametric EQ นะครับ เพื่อที่จะใช้การตัด cross แบบ MIR ที่ Output ด้วยนะครับ แล้วก็มี Parametric EQ ให้ใช้อีก แปด band ที่ Output นะครับ แล้วก็ Input เนี่ยให้เขาทำ Auto EQ เฉพาะ FIR นะครับ หรือว่า IIR แค่บางส่วนเนาะ ก็เหลือ EQ เอาไว้จัดการพวกห้องพวกอะไรอย่างนี้เอาไว้ด้วยนะครับ แล้วแต่แต่ละคนจะดีไซน์เลยนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้นะครับวิธีการทำ Auto EQ ก็มีประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ เอ ที ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและตั้งค่าเห็นโพสต์ก่อน จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ ย้อนชมคลิปเก่าได้ที่ YouTube Channel เอ ที อย่าดูเพลินกด Subscribe กันด้วยจ้า อีกหนึ่งช่องทางรับข้อมูลข่าวสารวงการเสียงได้ที่เว็บไซต์ เอ ที และสมัครสมาชิกวันนี้รับส่วนลดสินค้าทันที